สวัสดีครับ ร้านประดิษฐ์ซาวด์ประดับยนต์หนองปลิงนครสวรรค์นะครับ มาส่งงานติดตั้งกับจอ Android RAM 4 ROM 64 ของ alpha coustic นะครับ ติดตั้งในรถ Toyota Camry ครับ ตัวนี้เป็นปี 2005 ลูกค้าอัปเกรดจอพร้อมกล้องรอบคัน ฟังก์ชันเดิมโรงงานใช้งานได้หมดครับ แล้วก็ตัวหน้ากากเนี่ยจะเป็นลายไม้ YouTube ก็จะเสถียรครับ 464 CPU เป็น Snapdragon ครับ สั่งงานด้วยเสียง เพลงยุค 90 ตัวนี้ทัดลื่นครับ
เด็กผ่าคลอดสมองไวได้ด้วยอัลฟาสฟิงโกไมอีลินและบี
สามารถแบ่งระบบเป็น 2 หน้าจอได้นะครับ เข้าแผนที่การนำทาง Google Map Google Map ก็สามารถนำทางได้เลยครับ เราจะไปไหนเราก็สามารถสั่งงานได้เหมือนมือถือเลย กดไมค์ก็ได้ครับ เซ็นทรัลนครสวรรค์ ระบบก็จะประมวลผลให้เลยครับ กดเริ่มการนำทาง เสร็จปุ๊บกดรับทราบเส้นทางเลยครับ เสร็จปุ๊บ เราจะแบ่ง 2 หน้าจอสามารถกดสี่เหลี่ยมตัวนี้แล้วกดแยกหน้าจอได้เลยครับ แบ่ง 2 หน้าจอได้ครับ เสถียร
ผ่าคลอดสมองไวได้
control ได้ทั้ง 2 หน้าจอนะครับ แล้วก็จะมีแอปพลิเคชัน มี Play Store สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้ แล้วก็จะมีพวก Netflix พวกอะไรให้ครบเลยครับ ตัวนี้อัปเกรดพร้อมกล้องรอบคันครับ เวลาเข้าเกียร์ถอย ระบบก็จะตัดทำงานให้ครับ มุมซ้ายจะเป็นพาราโนมา 360 ส่วนมุมขวาจะเป็นกล้องถอยหลัง 2D ครับ เลื่อนเกียร์เดินหน้า
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
ระบบจะตัดไปทำงานกล้องหน้าอยู่ประมาณสัก 6 วิครับผม แล้วเดี๋ยวจะตัดกลับไปเป็นหน้าจอหลักให้เราเหมือนเดิม เปิดไฟเลี้ยวซ้าย มุมล้อซ้ายก็จะขึ้นโชว์ให้ครับ เปิดไฟเลี้ยวขวา มุมล้อขวาก็จะขึ้นโชว์ให้ครับ ก็จะสามารถเห็นได้ทั้งมุมรถของรถเรา แล้วก็ตัวนี้ กล้องสามารถบันทึกได้ทั้ง 4 ตัวครับ ถ้าเราอยากจะย้อนดู เราสามารถเข้าแอป AVM ได้เลยครับ แล้วไปที่รูปฟันเฟืองครับ ไปที่บันทึกการขับขี่ครับ กดตัวนี้เพื่อหยุดบันทึกครับ กดมุมซ้ายล่าง 3 ขีดตัวนี้เพื่อดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับ เราสามารถเลือกดูได้เลยครับ กล้องจะบันทึกพร้อมกันทั้ง 4 ตัวครับ ทุกมุม กล้องตัวนี้จะเป็น AHD 1080p ครับ ความคมชัดสูง สนใจติดต่อได้ที่ร้านประดิษฐ์ซาวด์ประดับยนต์หนองปลิงนครสวรรค์ เบอร์โทรติดต่อ 0819535601 ครับ ขอบคุณครับ